กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมนายนคร มาฉิม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดพิษณุโลก พรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมได้พิจารณา ร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายปี 2557 ของรัฐบาลแล้ว ไม่ เพียงพอที่จะเป็นเหตุผลที่จะรับร่าง งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 ได้ เนื่องจากว่ารัฐบาล ไม่มีความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาโครงสร้าง ให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะพี่น้องในชนบท พี่น้องประชาชนที่อยู่อย่างแร้นแค้น อยู่อย่างยากลำบาก และมีปัญหาอยู่ ท่านประธานที่เคารพครับ เนื่องจากว่าเวลามีจำกัด ผมขอถือโอกาสนี้กราบเรียนท่านประธาน ในเรื่องปัญหาการถือครองที่ดินของประเทศ ท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหาการถือครองที่ดิน ของพี่น้องประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อน มีปัญหา และก็สั่งสมกันมายาวนานหลายสิบปี ยังไม่รับการแก้ไข ยังไม่มียุทธศาสตร์ที่จะบริหารจัดการทรัพยากรที่ดินจากรัฐบาล ยังไม่มีแนวนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนและมั่นคง ทั้งๆที่ที่ดิน ที่อยู่อาศัย ที่ทำกิน เป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญที่สุด ท่านประธานที่เคารพครับ ข้อมูลจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย เมื่อปี 2551 สรุปไว้ค่อนข้างชัด แล้วก็สอดคล้องกับการทำวิจัยของมูลนิธิ สถาบันที่ดิน และคณาจารย์จากจุฬาและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขออนุญาตเอ่ยนามคณาจารย์ที่ได้ทำการวิจัยไว้ก็คือท่านอาจารย์อิทธิพลศรีสวรักษ์ แล้วก็ท่านอาจารย์ ดวงมณี เลาหกุลที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหาอันที่หนึ่งก็คือการไร้กรรมสิทธิ์ที่ดิน การไร้กรรมสิทธิ์ที่ดินเนี่ยนะครับ ที่ประชาชน ได้ทำกิน และป่าไปทับกับที่ทำกินของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตป่าสงวน เขตอุทยานแห่งชาติ เขตที่ราชพัสดุและที่ดินตามโครงการที่รัฐบาลจัดสรรให้ นะครับ โดยกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ TDRI มีข้อมูลสอดคล้องกันก็คือป่าทับคนอยู่ทั้งหมด 5,300,000 คน จำนวนพื้นที่ป่าที่ทับ ที่ทำกินที่อยู่อาศัยที่ไร่ที่นา ของประชาชน 37,600,000 ไร่ อันที่สองครับ ประชาชนที่ยังขาด ที่ทำกินก็คือไม่มีที่ทำกินเลยนะครับ เป็นข้อมูลจากการขึ้นทะเบียนคนจนเมื่อปี 2547 พบว่าผู้ที่มาลงทะเบียนเป็นผู้ไม่มีที่ทำกินรวมทั้งหมด 1,303,360 ราย จนถึงบัดนี้ครับงบประมาณปี 57 10 ปีย้อนหลังแล้วครับท่านประธานครับ ผู้ที่ ไม่มีที่ทำกินเลยก็ยังคงไม่มีที่ทำกินอยู่จนถึงปัจจุบัน และมีที่ทำกินและไม่พอเพียงต่อการทำกินอีก 1,651,922 ราย รวมเป็นทั้งหมดเกือบ 3 ล้านรายครับ ไม่มีที่ทำกิน หรือมีแต่ว่าไม่พอที่จะทำกิน นอกนั้นครับเขาจึงจำเป็นที่จะต้องไปเช่านะครับยืม ขออาศัยอยู่รวมทั้งหมดท่านประธานครับ ประมาณ 678,000 กว่าราย ที่ดินส่วนใหญ่ของประเทศกลับไปกระจุกตัวอยู่กับผู้ที่มีอำนาจในเรื่องทุน อยู่แค่เพียงประมาณ 10% แต่ถือครองที่ดินทั้งหมดทั่วประเทศ นะครับ90%คือคน 10% นะครับ ถือครองที่ดิน ประมาณ90%แต่คนอีก 90% กับมีโอกาสเข้าถึงที่ดิน แค่เพียง10%ของทรัพยากรที่ดิน อันนี้แหละครับ มันคือต้นเหตุและต้นตอปัญหาของความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่ทำลงอยู่ในสถานะของสังคมไทยในปัจจุบัน พอมาพิจารณาถึงการจัดสรรงบประมาณ ที่จะนำไปสู่การแก้ไข การบริหารจัดการทรัพยากรที่ดิน อย่างยั่งยืน เพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ของประเทศอย่างยุติธรรม ท่านประธานที่เคารพครับ กลับแทบจะไม่มีปรากฏในการจัดสรรงบประมาณเพื่อนำไปสู่จุดการบริหารที่เป็นธรรมและยั่งยืนให้กับคนในชาติเลย ท่านประธานที่เคารพครับเพราะฉะนั้นครับ กฎหมายหลายฉบับ ที่พี่น้องเกษตรกร ที่ถูกที่ป่าถูกที่อุทยานถูกที่ของรัฐทับอยู่ จึงไม่ได้รับการแก้ไขไงครับ ผมเคยเรียนถามเรื่องนี้ต่อท่านนายกรัฐมนตรี เป็นกระทู้ และได้รับคำตอบจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ว่าท่านจะบริหารจัดการแนวนโยบายเรื่องนี้อย่างไร ยังไม่มีความชัดเจนครับ เพราะฉะนั้น จึงไม่มีแนวคิด จึงไม่มีการกำหนดทิศทาง จึงไม่มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อไปแก้ไขให้พี่น้องที่ยังอยู่อย่างยากจนอยู่อย่างแร้นแค้นอยู่อย่างยากลำบากและเสี่ยงกับการถูกจับติดคุกได้ทุกวันท่านประธานที่เคารพครับ ที่ถูกจับมาแล้วผมขออนุญาต เอาข้อมูลมาเลยนะครับ ถูกจับมาแล้วท่านประธานที่เคารพ ที่ยังเป็นคดีอยู่ในศาลนะครับปี 2552 ราษฎรถูกกล่าวหาว่าบุกรุกที่ของรัฐ 2,577 ราย ปี 2553 ถูกจับในข้อหาบุกรุก 2,857 ราย ปี 2554 ราษฎรที่ทำกินมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเขาครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย รัฐต่างหากไม่เคยมีความชัดเจนในเรื่องการทำกิน ไม่เคยมีความชัดเจนและมองราษฎรเสมือนหนึ่งว่าเป็นโจรผู้ร้ายครับ มองราษฎรเสมือนหนึ่งว่าเขากระทำความผิดอย่างไม่น่าให้อภัย ทั้งที่สมัยก่อน รัฐบาลส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยนะครับมีลูกมีหลานมากขึ้นและใครมีกำลังใครขยันขันแข็ง ก็สนับสนุนให้บุกเบิกครับสมัยก่อนบุกเบิก พอต่อมาครับ ราษฎรได้ทำกินได้อยู่อาศัยทำไร่ทำนาทำสวน บางพื้นที่ครับ เป็นตำบลเป็นอำเภอเป็นวัดเป็นโรงเรียนกันไปทั้งหมดแล้ว ไม่มีตอไม้เหลืออยู่แม้แต่ตอเดียว แต่ยังคงเป็นที่ดินของรัฐอยู่มันตลกที่สุดในโลกเลยครับสำหรับการบริหารจัดการที่ดินของประเทศไทยแห่งนี้ครับ ปี 2554 จับราษฎรอีก 3,155 รายเป็นคดีเป็นความบางคนมีที่ดินแต่เป็นที่ดินมือเปล่าเพราะไร้กรรมสิทธิ์ ก็ไม่สามารถที่จะนำทรัพยากรที่ดินของตนเองไปประกันตัวเองได้ ไปเช่าหลักทรัพย์ก็เสียแสนละ 15,000 แสนละหมื่นท่านประธานที่เคารพครับคนจนจึงยิ่งจนลงไงครับ คนรวยจึงยิ่งรวยขึ้นไงครับ ความเหลื่อมล้ำและช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยมันจึงมีมากมายมหาศาลในสังคมไทยแห่งนี้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ปล่อยเขาได้ไหมครับเอานโยบายเนี่ยนะครับ ให้ความยุติธรรมกับคนไทยด้วยกันได้ไหมครับ ให้เขาได้ยืนอยู่ในแผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่ของเขาแห่งนี้ด้วยความภาคภูมิใจ ให้ความยุติธรรมกับเขาเถอะครับเขาเป็นผู้สร้างชาติครับ ผมจึงขอเรียกร้องว่าขอให้รัฐบาลมีความชัดเจนหนึ่ง กฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเอายังไง สองกฎหมายภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้า เอายังไง ขอคำตอบจากท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ สาม กฎหมายภาษีมรดกอยู่ในแนวคิดของรัฐบาลหรือไม่ และกฎหมายที่รัฐสภาแห่งที่สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ได้ร่วมกันเสนอท่านประธานครับ สภาผู้แทนราษฎรเคยเสนอไปแล้ว และผ่านความเห็นชอบโดยเสียงส่วนใหญ่ก็คือร่างพระราชบัญญัติยกเลิกเพิกถอนที่สงวนห่วงห้ามที่ดินของรัฐที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์รัฐบาลก็ไม่หยิบยกขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญ วุฒิสภาไปแก้ไขเรื่องกรรมสิทธิ์สสไม่เห็นด้วยผมไม่เห็นด้วย ตั้งคณะกรรมาธิการร่วม เพื่อที่จะให้มอบกรรมสิทธิ์ให้กับราษฎรแต่รัฐบาลก็ไม่ได้สานต่อท่านประธานที่เคารพครับขอความชัดเจนสุดท้ายครับเนื่องจากว่า หมดเวลาผมเองนะครับทวงถามความชอบธรรมขอให้รัฐบาลซึ่งมาจากเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน ท่านจะต้องคืนความชอบธรรมให้กับประชาชนในฐานะเจ้าของอำนาจที่แท้จริงขอบพระคุณครับ
ท่าน